มีคำถามจาก
โอเค
ท่านอาจารย์สมศักดิ์นะคะ
สวัสดีครับ หลาย ๆ ครั้งเวลาสอนนิสิตก็บอกว่าไม่ต้องตั้งใจฟังมากนะครับ ให้คิดตามไปด้วยนะครับ <laughs> ตั้งใจฟังมากอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับ คงไม่ใช่คำถามนะครับ แต่ว่าเป็นความคิดของผมนะครับ ได้ฟังอาจารย์แล้วก็เก็บประเด็นนะครับ แล้วก็คิดว่า สุขภาพชุมชนเนี่ย มันคืออะไรนะครับ คือ ถ้าคำว่าสุขภาพนี่ก็อาจจะหมายถึงมองที่ตัวเราเองนะครับ ว่าเราจะทำสุขภาพตัวเองให้ดีอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องสุขภาพชุมชนอาจจะต้องมองเกินไปนิดนึงนะครับ ว่านอกจากสุขภาพของตัวเราเองเนี่ยสุขภาพชุมชนจะดีได้อย่างไรนะครับ ซึ่งผมก็มองมุมหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเราสิ่งแวดล้อมคงต้องดีนะครับ ทีนี้สิ่งแวดล้อมจะดีได้ยังไงเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ สิ่งแวดล้อมมันก็จะคงไม่ได้หมายถึงกายภาพเท่านั้นนะครับ คงหมายถึงเรื่องอื่นด้วยนะครับ ถ้ายกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสุรานะครับ ก็เป็นเรื่องของการบริโภคนะครับ ว่าสังคมบริโภคเนี่ยมันมีสิ่งไม่ดีอยู่นะครับ ถามว่าถ้าเราไม่ได้กินแล้วมันเกี่ยวกับเราไหมมันก็เกี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าคนอื่นกินนะครับ ถ้าเยาวชนกิน แล้วลูกหลานเราไปเป็นเพื่อนกับเยาวชนกลุ่มนั้นนะครับ ก็มันก็จะสะเทือนถึงเราเหมือนกันนะครับ อันนี้อยากจะมองให้อยากจะพูดให้เห็นภาพถึงความเชื่อมโยงนะครับว่ามันไม่ได้ตัดขาดแยกจากกันนะครับ ว่าถ้าคนอื่นไม่กิน ถ้าคนอื่นกินเราไม่กินเนี่ยมันก็กระเทือนถึงเราเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องของอาหารนะครับ ผมก็ติดใจมานานเลยนะครับว่า ทุกวันนี้นะครับ ถ้าจะหาผักปลอดสารพิษกินนะครับ หายากยากมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมด้านอาหารไม่ดีนะครับ ในตลาดมีแต่ ผักที่มีแต่สารพิษนะครับ เราจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี คือสิ่งแวดล้อมที่ มีอาหารที่ ปลอดสารพิษกินได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ อย่างที่อาจารย์บุญเลิศได้พูดนะครับ ว่าถ้าเกิด ที่พยายามจะทำกับอาจารย์บุญเลิศก็คือว่าเรื่องโครงการของสวนผักคนเมืองนะครับ ที่บ้านอาจารย์บุญเลิศก็เป็นสวนผักคนเมืองอยู่นะครับ ว่าไม่ได้ใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรนะครับ อย่างที่บอกว่าสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะครับ ผมก็คิดว่านะครับ เศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ค่อนข้างเป็นสิ่งแวดล้อมที่อันตรายนะครับ เพราะว่าจะกระตุ้นให้เรากินนะครับจะกระตุ้นให้เราบริโภค โดยไม่ได้คำนึงถึงอะไรนะครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงอะไร ก็ฝากพวกเราทุกคนให้คำนึงถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับ หรือว่า สิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่า วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ถูก ฟื้นฟูขึ้นมานะครับ หรือว่า ทำให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับทำให้คนชุมชนนะครับรวมทั้งพวกเราทุกคนด้วยนะครับ คงต้องภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่นเราเองนะครับ แล้วก็พยายามมีโอกาสก็พยายาม ได้แสดงออกทางวัฒนธรรมออกมานะครับ อย่างเช่นการไปร่วมงานบุญต่างๆของชุมชนนะครับ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับอย่าให้มันหายไปนะครับก็คิดว่าจะสามารถฟื้นฟูวัฒนธรรมที่ดีที่งามของเราได้นะครับ ก็คงจะ สุดท้ายนะครับก็คงจะฝากว่าเรา อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าหากว่ามีโรงงานนะครับมีโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียจะมาตั้งที่สมมุติที่ยโสธรนะครับ ผมก็คงต้องเดือดร้อนด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เพราะว่าก็ถือว่าผมก็ว่าทองหล่อนี่ก็แบบเหมือนกับ ผมก็นับถือพ่อทองหล่อเป็นพ่อคนหนึ่งนะครับคิดว่าคงต้องห่วงใยคนอื่นด้วยนะครับว่าในกรณีที่ สุขภาพชุมชนของพี่น้องเราจากจังหวัดอื่นนะครับถูกลุกลานนะครับหรือว่า กำลังจะมีปัญหานะครับถ้าช่วยได้เราก็คงต้องช่วยนะครับเพราะว่าอย่างเช่น แล้วก็มันคงมีโอกาสนะครับที่พ่อทองหล่อก็ได้มาช่วยทางสารคามด้วยนะครับอย่างเช่นในวันนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับก็คิดว่าคงจะสรุปว่าถ้าหากว่าเราจะมีความสุขนะครับเราคงต้องมีความสุขที่ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับไม่ให้สิ่งแวดล้อมเดือดร้อนนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบพระคุณทางด้านจากเวทีของผู้รับฟังนะคะค่ะสำหรับการเสวนาในครั้งนี้นะคะพวกเราก็คงจะได้รับฟังร่วมกันและได้เป็นที่ประจักษ์สอดคล้องกันแล้วนะคะว่าสุขภาพชุมชนเนี่ยใครกำหนดใครสั่งใครสร้างคำตอบ ที่ตัวเรานะคะแล้วก็สุขภาพเนี่ยที่ดีเราสามารถทำเองได้สุขภาพดีไม่ป่วยไข้ไม่ต้องใช้ยานะคะและสุดท้ายทุกสิ่งอย่างนะคะเราต้องช่วยเหลือตัวเราอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สำลีนะคะที่มาให้ความกระจ่างแล้วก็ทำให้พวกเราได้รับโอวาทค่ะว่าต่อไปทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะคะจะกลับไปเป็นตัวอย่างด้านสุขภาพในการดูแลตัวเองที่ดีนะคะแล้วก็คุณพ่อทั้งสองนะคะที่มาให้ในแง่มุมนะคะให้เราได้ทราบว่าชาวบ้านเราวิถีชีวิตทุกสิ่งอย่างนะคะเราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเราเองเราต้องพึ่งพาเราเองไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อเขาหรือใครในสิ่งที่มันไม่เข้าท่ากับชีวิตของพวกเรานะคะสำหรับในช่วงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้ความสนใจการเสวนาของเราจนถึงช่วงวาระสุดท้ายของรายการแล้วนะคะในช่วงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับวิทยากรทั้ง4ท่านนะครับที่ได้ ร่วมกันเสวนานะครับทำให้เราเห็นภาพชัดในการทำงานระดับพื้นที่นะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่ข้างบนเวทีก่อนเพราะว่าลำดับต่อไปนะครับจะเชิญนะครับ ท่านคณบดีคณะเภสัชศาสตร์นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จันทิพย์กาญจนสินนะครับมอบของที่ระลึกครับผม เรียนเชิญอาจารย์สำลีอาจารย์บุญเลิศอาจารย์ทองหล่อแล้วก็พี่สุรานีทุกท่านเลยนะครับ
อยู่ตรงกลางๆป้ายโครงการก็ดีนะคะจะได้สวยๆ
ครับผมก็ขอขอบพระคุณท่านคณบดีแล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์สำลีอยู่ข้างบนเวทีก่อนนะครับเพื่อมอบรางวัลนะครับเภสัชกรคนดีศรีเภสัชกรรม ด้วยนะครับผมซึ่งรางวัลนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับเนื่องจากว่าในการจัดการประชุมวิชาการในครั้งนี้เนี่ยเราได้รับผลงานเด่นจากเภสัชกรในเขตภาคอีสานเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับและมีผู้ที่โดดเด่นมากนะครับอยู่ท่านหนึ่งที่เป็นผู้ที่ได้รับรางวัล คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมกับสภาเภสัชกรรมนะครับ เล็งเห็นนะครับว่าวิชาชีพของเราเนี่ยนะครับมีคนดีอยู่เยอะแยะมากมายแต่จะมีคนเพียงส่วนน้อยนะครับที่อาจจะเป็นคนที่ทำให้ วิชาชีพเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดีในสายตาคนอื่นเช่นกรณีสูโดอิฟิดีนที่เป็นข่าวครึกโครมที่ผ่านมานะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราได้คัดเลือกนะครับเภสัชกรมานะครับเพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติเภสัชกรที่ทำงานเพื่อสังคมนะครับและมีการพัฒนางานด้านเภสัชกรรมชุมชนการคุ้มครองผู้บริโภคและการบริการและดูแลเรื่องสุขภาพและการใช้ยาในชุมชนนะครับโดยหลักเกณฑ์ครับก็คือเป็นเภสัชกรในภาคอีสานที่ เป็นเภสัชกรที่ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพไม่แขวนป้ายและก็มีผลงานเด่นนะครับในด้านชุมชนนะครับ
ค่ะ และผู้ที่รับคัดเลือกให้เป็นเภสัชกรคนดีศรีเภสัชกรรมนะคะคือเภสัชกรหญิงสุภาวดีเปล่งชัยนะคะเภสัชกรชำนาญการจากโรงพยาบาลเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเภสัชกรหญิงสุภาวดีเปล่งชัยด้วยค่ะ ท่านได้ดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคในชุมชนมามากมายนะคะผลงานโดดเด่นที่ผ่านมาพอสังเขปมีดังนี้ 1. โครงการแก้ไขปัญหายาที่ไม่เหมาะสมในชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ด 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ผลงานเลิศด้านคุ้มครองผู้บริโภคระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2553 3. รางวัลชนะเลิศการนำเสนอผลงานเด่นด้านคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2553 4. รางวัล Best Practice งานคุ้มครองผู้บริโภคโครงการพัฒนางานเภสัชกรรมปฐมภูมิในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด รางวัลชนะเลิศการประกวดโปสเตอร์เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานเภสัชกรรมปฐมภูมิเขตร้อยแก่นสารสินเภสัชกรรมปฐมภูมิเรียนรู้ต่อยอดสะท้อนตัวตนประจำปี 2554 และล่าสุดท่านได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีพ.ศ. 2554 ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณสุภาวดีเปล่งชัยอีกครั้งค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์สำลีใจดีนะครับ อาจารย์เป็นคนดีของแผ่นดินนะครับ วันนี้มามอบรางวัลให้กับคนดีศรีเภสัชกรรมครับผม ครับรางวัลก็เป็นโล่เชิดชูเกียรตินะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคณะเภสัชศาสตร์และสภาเภสัชกรรมนะครับ
ค่ะขอถ่ายรูปที่ระลึกเยอะๆหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ ซึ่งวันนี้เป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจมากนะคะเพราะว่าค่ะ เดี๋ยวมี ท่านอาจารย์ขอเข้าร่วมถ่ายรูปนะคะเพื่อเป็นให้เกียรติกับเภสัชกรคนดีสีค่ะเรียนเชิญท่านคณบดีด้วยนะคะถ่ายรูป
ครับผมเรียนเชิญครับ
ค่ะ อาจารย์นิยดาอยู่ไหมคะเรียนเชิญท่านอาจารย์นิยดาด้วยค่ะ ค่ะ เป็นรางวัลที่ถือว่า เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะให้กับพวกเรานะคะที่จะปฏิบัติหน้าที่นะคะตามวิชาชีพของพวกเรานะคะให้ดีให้เด่นให้เป็นตัวอย่างนะคะแก่ทั้ง วิชาชีพของเราเองด้วยแล้วก็แก่วิชาชีพอื่นด้วยนะคะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติถ่ายภาพนะคะกับ ผู้ได้รับ รางวัลในวันนี้ด้วยนะคะค่ะ ค่ะท่านอาจารย์ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็คง เรียนเชิญนะคะคุณสุภาวดีเปล่งชัยนะคะได้กล่าวแสดงความรู้สึกนะคะกับการได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพิ่งทราบข่าวเมื่อวานนะคะ วิชาชีพเภสัชกรของพวกเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุข เช่นเดียวกันกับวิชาชีพอื่นๆนะคะ แต่ว่าเราเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงต่อสังคมอย่างมากมาย เพราะว่ายาและผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ย เราจะหลีกเลี่ยงจากบทบาทหน้าที่เหล่านี้ไม่ได้เลย ทั้งในแง่ของเป็นผู้ประกอบการเอง แล้วก็ในแง่คนที่ทำงานคุ้มครองผู้บริโภคเองนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง คณะผู้จัดคณะกรรมการนะคะ ที่เล็งเห็นเภสัชกรตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ ที่ทำงานในพื้นที่จริงๆจบมาแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเป็นปีที่ 11 แล้วค่ะ ก็คือทำงาน ในอำเภอเสลภูมิอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดเลยทำงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่ ตัวโรงพยาบาลเองแล้วก็ตัวชุมชนเองนะคะทั้งงานออกเยี่ยมบ้านงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ตัวเองได้ทำมาตลอดตั้งแต่เรียนจบมานะคะ ก็ หวังว่ารางวัลนี้นะคะก็คือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะคะที่จะมอบให้เราเภสัชกรพวกเราทุกคนเองเนี่ยที่ทำงานอยู่ใน โรงพยาบาลชุมชนทั้งภาคอีสานเองแล้วก็ทุกแห่งในทั้งประเทศไทยเองเนี่ยมีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปแล้วก็พัฒนาวิชาชีพของเราเพื่อทำให้ประชาชนในพื้นที่นี่มีสุขภาพดีต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับเภสัชกรหญิงสุภาวดีเปล่งชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ เปล่งชัยค่ะ ค่ะสำหรับช่วงเช้านะคะของเรานะคะก็ จบลงด้วยบรรยากาศที่น่าภาคภูมิใจและก็มีความสุขนะคะสำหรับช่วงเช้านี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ตั้งใจอยู่ร่วมฟังกันอย่างดีมากๆนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทุกท่านนะคะที่ให้สิ่งดีๆกับน้องๆกับลูกกับหลานของเรานะคะเพื่อไปต่อยอดการดำเนินงานต่อไปนะคะสำหรับ
เดี๋ยวจะขอประชาสัมพันธ์เรื่องการรับประทานอาหารก่อนนะครับก็จะเป็นห้องอาหารที่อยู่ด้านซ้ายของห้องประชุมเหล่านี้นะครับ
ช่วงนี้ ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยจะมีซุ้มสัปดาห์เภสัชกรรมที่จัดโดยนิสิตเภสัชศาสตร์อยู่นะครับทุกท่านสามารถแวะเยี่ยมชมซุ้มได้แล้วก็ห้องอาหารจะถัดจากห้องประชุมสันตรัตน์ซึ่งเป็นห้องจัดประชุมสัปดาห์เภสัชนะครับก็คืออยู่ด้านซ้ายของห้องประชุมนี้ให้ทุกท่านเตรียมคูปองไปด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงกับอีก5นาทีนะคะดังนั้นช่วงบ่ายนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะกลับที่ห้องนี้ บ่ายโมง 15 นาทีนะคะเผื่อเวลาให้นิดนึงแล้วก็สำหรับการนำเสนอ8เรื่องนะคะขอให้นำไฟล์ข้อมูลมาส่งที่โต๊ะทะเบียนด้วยนะคะสำหรับท่านที่จะนำเสนอนะคะในช่วงบ่ายนะคะแล้วก็วันนี้นะคะคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามมีผลิตภัณฑ์นะคะมาจำหน่ายด้วยนะคะเป็นฟาร์มแคร์นะคะท่านอาจารย์พงษ์ลองนำเสนอด้วยค่ะ
ครับผมก็จะเป็นของโรงงานนะครับฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลซึ่งเป็นโรงงานของคณะเภสัชศาสตร์เองมีการผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นยาดมน้ำมันเหลืองนะครับหรือน้ำตรีผลาที่ทุกท่านอาจจะได้ชิมนะครับลองดูนะครับผม
ค่ะแล้วก็วันนี้มีร้านโอท็อปมาจำหน่ายด้วยนะคะเดี๋ยวต้องออกไปช้อปปิ้งกันนิดนึงเนาะแล้วก็ส่วนแบบประเมินนะคะรบกวนนะคะส่งที่โต๊ะลงทะเบียนด้วยนะคะส่วนในส่วนของโปสเตอร์ที่มีการประกวดนะคะบ่ายโมงตรงนะคะรบกวนเจ้าของผลงานนะคะอยู่ประจำโปสเตอร์ด้วยนะคะเพราะว่าท่านคณะกรรมการจะออกไปให้คะแนนในช่วงบ่ายโมงตรงนะคะก่อนที่จะเข้ามาในห้องนี้15นาทีนะคะจะได้ ให้คะแนนให้เรียบร้อยก่อนเนาะจะได้เข้ามาประชุมพร้อมๆกันนะคะแล้วก็การประกวดทั้งหมดมีอยู่3ด้านคือด้านซุ้มนะคะแล้วก็ oral presentation แล้วก็โปสเตอร์นะคะซุ้มจะมีแค่รางวัลดีเด่น1รางวัลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะมีซุ้มจังหวัดต่างๆมากมายนะคะของร้อยเอ็ดก็มีนะคะเดี๋ยวไปดูด้วยนะคะแล้วก็มีโปสเตอร์นะคะส่วนโปสเตอร์จะมีอยู่3รางวัลนะคะดีเด่น1รางวัลแล้วก็รางวัลระดับดีอยู่2รางวัลนะคะและสุดท้ายเป็น oral presentation ก็คือรางวัลดีเด่น1รางวัลนะคะเดี๋ยวก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นะคะในช่วงบ่ายนะคะมีการประกวดเยอะๆมากมายแล้วก็ ในระหว่างพักทานข้าวเสร็จแวะดูให้กำลังใจโปสเตอร์และก็ซุ้มด้วยนะคะสำหรับช่วงเช้าพิธีกรทั้งสองท่านหน้าตาดีทั้งสองท่านก็ขอลาเพียงเท่านี้เจอกันช่วงบ่ายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม